ครับในหัวข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการทํางานในส่วนของการปรับแต่งส่วนการแสดงผลนะครับซึ่งในการแทรกเนื้อหาลงไปในหน้าเว็บไซต์นะครับก็การทํางานนะครับก็จะแบ่งเป็นส่วนๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งส่วนนะครับอันนี้ก็หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะทําการใส่สีพื้นหลังนะครับให้กับส่วนได้นะครับแล้วก็ตามสำเนาส่วนนะครับ แล้วก็ลบส่วนนี้ทิ้งไปได้แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายส่วนนะครับไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับโดยการลากแล้วก็ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับอเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่พื้นหลังนะครับก็ให้เราเอาไปคลิกที่ที่ปุ่มด้านซ้ายตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกรูปแบบส่วนนะครับก็จะมีให้เราเลือก3ามรูปแบบด้วยกันแล้วก็ใส่ภาพนะครับก็อันนี้ก็เป็นรูปแบบเริ่มต้นนะครับก็คือแบบปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นแบบการเน้นนะครับสังเกตดูนะครับก็จะไม่มีพื้นหลังของรูปแสดงขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นการเน้นสองนะครับก็จะมีพื้นหลังสีตามรูปแบบที่เราตั้งค่าไว้นะครับในส่วนของตีมอีกอันนึงก็คือการเลือกภาพนะครับให้เป็นภาพพื้นหลังของส่วนนะครับ ก็เราสามารถที่จะอัปโหลดได้นะครับหรือว่าจะเลือกรูปภาพที่มีอยู่แล้วนะครับในแกลเลอรี่สมมุติเลือกอันนี้การทำงานจะลักษณะคล้ายๆกันกับการใส่ภาพให้กับส่วนหัวเว็บไซต์นะครับส่วนการ,สรแสดงผลตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะ ทำการอัปโหลดนะครับเลือกรูปที่เรามีอยู่ก็ได้เช่นกันที่จะทดลองเลือกนะครับจากแกลเลอรี่นะครับ จะลองดูผลการทำงานนะครับน,นี่ก็จะเป็นในแต่ละรูปแบบนะครับจะเลือกรูปก็ได้หรือการเน้นหนึ่งเน้นสองนะครับอ่าครับอันนี้ก็ในส่วนของการ ปรับแต่งนะครับในส่วนของการใส่สียกับพื้นหลังนะครับเราสามารถเลือกได้แบบปกติเน้นหนึ่งเน้นสนะครับแล้วก็การใส่ภาพตามที่ตัว Google Sites ได้เตรียมไว้ให้เรานะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับเราสามารถที่จะย้ายในส่วกนกลางแสดงผลตรงนี้นะครับก็เอาเม,มาส์มาชี้ที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกศรสีทิศทางนะครับเราสามารถที่จะลาก ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้ก็สามารถลากและปล่อยได้เลยนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะคัดลอกส่วนนะครับก็เหมือนกันครับก็ให้คลิกที่ปุ่มทาสำเนาส่วนตรงนี้เราก็จะได้ส่วนโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็เอามาช่วยในกรณีที่ เราสร้างเนื้อหานะครับแต่ในแต่ละส่วนเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะทําการคัดลอกส่วนนะครับไปยังในหน้าเว็บไซต์อื่นที่เราสร้างเอาไว้ได้เช่นกันนะครับ โดยวิธีการนะครับก็ให้เราทําการคลิกนะครับคลิกตรงที่ส่วนแล้วก็ทําการกด Ctrl C นะครับเพื่อ,อคัดลอกส่วนนี้นะครับแล้วก็ไปเลือกหน้าเว็บนะครับที่เราต้องการสมมุติจะใส่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ทําการคลิกแล้วก็กด Ctrl V นะครับก็บเป็นการ Copy ป,ปกตินะครับตัวส่วนในหน้าตะกี้ก็จะมาแสดง ในเนื้อหาในหน้าเว็บของเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยในการสร้างเนื้อหานะครับในหน้าเว็บของเราให้รวดเร็วขึ้นเช่นกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งทําทีละหน้าทีละหน้านะครับเ็ใช้วิธีการ Copy ส่วนมา ทดลองดูการแสดงผลนะครับก็ช่วยให้เราใส่เนื้อหาในแต่ละหน้าเว็บไซต์นะครับกรณีที่เป็นการแสดงผลที่มีลักษณะคล้ายกันก็ทำให้เราสามารถใส่ได้เร็วขึ้นนะครับ